ครับ สวัสดีครับ พบกับช่างบอลนะครับ ขึ้นแคนขึ้นหลักขึ้นดักลุงพรเมืองอุดรนะครับ ช่างบอลมื้อนี้ก็จะมารีวิวเป็น ครืนดักนกเขาเนาะครับเนาะ ถ้าที่ลูกค้าสั่งเข้ามาเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ได้ ก็ นี่ครับ ก็เป็น หลัก ทองเหลืองเนาะครับเนาะ เป็นหลักทองเหลืองครับ นี่ครับ เบิ่งรายละเอียดงานเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะครับ นี่ ชุดหนึ่งมี25หลักนะครับเด้อ25หลักอะ ราคา380บาทเด้อครับเด้อหลัก ต่อสายหนาด้วย PE มัน นี่ครับมันเส้นน้อยนะครับ พันหลักก็เป็นลายเขียว ลายพรางสีเขียวๆเนาะครับเนาะ ออกเขียวๆก็เป็นห่วงกลม อันนี้ก็จะเป็น ห่วงกลมนะครับ นี่นะครับ ห่วงกลมห่วงน้อยครับ เป็นห่วงสแตนเลสเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็ อันนี้ก็เป็นราคาหนึ่งนะครับแต่ถ้าเอาห่วงเลข8ทองเหลือง ก็อีกราคาหนึ่งนะครับเด้อก็ลองโทร ทักกันเข้ามาสอบถามเบิ่งครับอันนี้ก็ ชุดหนึ่ง ที่ช่างบอลเฮ็ดเนาะเป็น25หลัก ก็ราคา380บาทเนาะครับเนาะต่อชุดเนาะครับเนาะ ครับผมพร้อมลังเก็บใส่ลังเก็บให้เรียบร้อย อันนี้ก็เป็น นี่ครับ เป็น หลักทองเหลืองครับหลักทองเหลืองเด้อ ท่านใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์0839172872เนาะครับเนาะครับผม ช่างบอลเมืองอุดรเนาะครับเนาะ ก็เบิ่งกันอีกหลักหนึ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่าช่างบอลว่าจะเฮ็ดเป็น ครืนผีเสื้อ ของนกเขาเนาะครับเนาะ ก็จะลองเบิ่งครับว่า เพื่อท่านใดสนใจจะเฮ็ดเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ แต่ว่า ช่างบอลก็ จะเฮ็ดเป็นหลักเดียวเนาะแต่ว่าเป็นครืนผีเสื้อสองบ่วงเนาะครับเนาะช่างบอลก็จะทดสอบเบิ่งครับก็จะมาอัปเดตรีวิวให้เบิ่ง ก็กดติดตามไว้นะครับเด้อก็เพื่อจะมีคลิปดีๆมาให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกทีเนาะนี่ครับ อันนี้ก็เป็นครืนนกมัน น้อยครับ ความกว้างของบ่วงก็2นิ้วครับ นี่ครับ อันนี้ของหลัก อันนี้ความยาวของหลัก 7 เซนนะครับ แล้วก็ สาย PE 3 เซนครับ ความกว้างของบ่วง อันนี้ความกว้างของบ่วงก็ 2 นิ้วครึ่งครับ 2 นิ้วครึ่งเนาะครับเนาะ 2 นิ้วครึ่งนะครับเด้เป็นหลักทองเหลือง นี่ครับ ยาว หลักทองเหลืองยาว 7 เซนเนาะครับเนาะ สาย PE ต่อปลายเอ็นก็ 3 เซนนะครับ 3 เซน ครับผม เอ็นจากมาหา จากหลักนี่ มาหาปลาย ต่อปลายเอ็นนะครับ 16 เซนนะครับ 16 เซน 16 เซนนะครับ เนาะครับเนาะนี่ครับ หลักมันหน่อยครับ นี่ครับ 17 เซนครับ ครับผม ก็ อันนี้ก็จะเป็นสาย PE ผมก็จะโยงหลักให้นะครับเด้อ บ่แม่นเชือกไนลอนเด้อครับเด้อแค่บ่แม่นเชือกไนลอนครับผมมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ มารีวิวเนาะ อันนี้ก็เป็น นกกวักยางครับท่านใดสนใจก็ ทักกันเข้ามาเนาะอันนี้ก็มีส่งอยู่ นี่ครับก็จะส่งให้ ใส่ขาแล้วก็จะส่งให้ พี่เพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นเอาคืนแขนกับนกกับเมมเนาะครับเนาะ3อย่างครับ แต่ว่าช่างบอล มีงานก็เยอะอยู่ครับนี่ก็ต่อไปเอ็นไว้หลายครับ เนาะครับ ครับผมช่างบอลก็ฝากผลงานคืนดัก นกเขาด้วยนะครับเด้อ ชุด ดักนกเขาเนาะครับเนาะนี่ครับ โทษครับ นี่ครับ ครับผม คืนหรือคุณดักนกเขาเนาะครับเนาะ หรือจะสนใจเชือกผูกขานกเขาก็มีนะครับเด้อ บ่แพงครับเส้นหนึ่งก็80 บาทครับเส้นหนึ่ง80 บาทขายตามโรงงานครับขายถูกๆเนาะขายส่ง เส้นหนึ่งก็80 บาทเนาะหรือท่านจะขายต่อก็ได้ครับ นี่ครับ ครับผมมื้อนี้ช่างบอลมารีวิวแค่นี้ก็สวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือน พี่น้องที่ กดติดตามผมนะครับเนาะก็ขอกดติดตาม ช่างบอลได้เด้อครับเด้อขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ